สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live สำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมเลยนะคะเรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมดีๆมาอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะไปดูกันที่ข่าวจากทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะที่จัดให้มีพิธีลงนามความเข้าใจ MOU กับทางสโมสรนักสะสมพระหลวงพ่อเงินค่ะ โดยนายอนุวัฒน์ปัจจมาภิรมย์ค่ะอดีตกรรมการหอการค้าไทยนะคะและประธานหอการค้าจังหวัดพิจิตรซึ่งปัจจุบันก็เป็นประธานสโมสรนักสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรอย่างถูกวิธีได้เปิดเผยค่ะว่า เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทางสโมสรแล้วก็ทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของราชมงคลพระนครค่ะได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจกันนะคะที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะโดยดร.เพ็ญนภาสุวรรณบำรุงนะคะท่านคณบดีจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้รับมอบจากทางท่านอธิการบดีนะคะและก็กล่าวว่าคุณอนุวัฒน์ปัญจมาภิรมย์ค่ะประธานสโมสรนักสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรอย่างถูกวิธีได้แจ้งความประสงค์นะคะที่จะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบความถูกต้องของวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินบางคลานซึ่งมีการจัดสร้างเอาไว้หลายวัดแล้วก็หลายรุ่นด้วยกันในยุคที่หลวงพ่อเงินท่านยังคงมีชีวิตอยู่แล้วก็มีการจัดสร้างต่อๆกันมาอีกหลายรุ่นด้วยกันซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่นิยมเล่นหาของนักสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลานและเพื่อเป็นการให้นักสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะสะสมได้อย่างถูกวิธีก็ควรที่จะมีการตรวจสอบด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการอย่างเช่นการตรวจสอบสารนะคะส่วนผสมวัตถุธาตุที่เป็นองค์ประกอบสำคัญแล้วก็อื่นๆทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเราเองนะคะก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยพอที่จะช่วยแยกแยะความถูกต้องของวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรอย่างถูกวิธีได้ ซึ่งทางสโมสรนักสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะก็มีผู้เชี่ยวชาญการดูพระนะคะจังหวัดพิจิตรมีหลักการมีเหตุแล้วก็มีผลมีตรรกะการอธิบายความถูกผิดได้อย่างชัดเจนและได้รับการสนับสนุนเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการตรวจสอบเพื่อความแม่นยำมากขึ้นด้วยซึ่งทางสโมสรนะคะก็ได้ปรึกษาหารือกับทางคณาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์หลายรอบด้วยกันค่ะและในที่สุดนะคะก็ได้รับความเห็นชอบจากท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครค่ะมอบหมายให้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU ระหว่างคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของราชมงคลพระนคร กับสโมสรนักสะสมหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรอย่างถูกพิธีค่ะสำหรับพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ครั้งนี้นะคะ ผู้ลงนามค่ะ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เพ็ญนภาสุวรรณบำรุง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับคุณอนุวัฒน์ปัญจมาภิรมย์ค่ะ ประธานสโมสรนักสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรอย่างถูกวิธี ซึ่งทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็มีองค์ประกอบบุคลากร เป็นสักขีพยานครบถ้วนค่ะ โดยฝ่ายมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็จะมีดร.ชาวนีสุพิรัตน์ ผู้ช่วยคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดร.จิรศักดิ์ธารจักรค่ะ หัวหน้าสาขาวิชาวัสดุศาสตร์อุตสาหกรรม ดร.วรวิทย์จันทร์สุวรรณ อาจารย์สาขาวิชาวัสดุศาสตร์อุตสาหกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปิยพงษ์ปานแก้ว อาจารย์สาขาวิชาวัสดุศาสตร์อุตสาหกรรม ฝ่ายสโมสรนักสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรอย่างถูกวิธีนะคะ ก็จะมีคุณอนุวัฒน์ปัญจมาภิรมย์เป็นประธานสโมสรนักสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรอย่างถูกวิธีค่ะ คุณสานิตศรีสศิวิไลนะคะ รองประธานสโมสร พันตำรวจโทสมเกียรติแสงสินสอนค่ะ ประธานที่ปรึกษา คุณสุทัศน์ทรัพย์พโพคังนะคะ เลขานุการของสโมสร ก็ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามความเข้าใจครั้งนี้อย่างเรียบง่าย แล้วก็มีเกียรติค่ะ เพื่อที่จะได้ร่วมกันวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมี โครงสร้างวัสดุลักษณะเฉพาะของพระเครื่อง ตรวจสอบความถูกต้องของวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินบางคลาน ด้านพุทธศิลป์ องค์ประกอบของธาตุ ในองค์พระแต่ละองค์ แต่ละจังหวัด แต่ละวัดในจังหวัดพิจิตร ให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไปค่ะทางด้านของประธานสโมสรนักสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ได้กล่าวขอบคุณทางราชมงคลพระนครของเรา ที่ได้ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์นะคะ การสะสมพระเครื่องหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรอย่างถูกวิธี เพื่อที่ในอนาคตนะคะ ลูกหลานแล้วก็นักสะสมทุกท่านนะคะ ที่มีการสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรซึ่งทุกวันนี้นะคะ ก็มีการสร้างยุคหลังๆหลายวัดด้วยกัน ก็ควรที่จะได้นำมาให้ผู้คนนะคะ ที่นักสะสมได้รู้นะคะ เพื่อเป็นการสะสมได้อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธี โดยสโมสรนักสะสมหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็จะเป็นองค์กรหลักนะคะ ในการประสานตรวจสอบความถูกต้องให้กับนักสะสมหลวงพ่อเงินบางคลาน แล้วก็พระที่นิยมในจังหวัดพิจิตรก็สามารถส่งพระที่ท่านสะสมมาให้ทางสโมสรตรวจสอบได้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูกันที่ข่าวต่อไปนะคะเป็นความร่วมมือระหว่างทางราชมงคลพระนครค่ะร่วมกับทางเขตดุสิตแล้วก็เครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาสานพลังขับเคลื่อนชุมชนยกระดับมรดกทางวัฒนธรรมให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่ยั่งยืนค่ะ โดยราชมงคลพระนครค่ะได้ร่วมลงนามความร่วมมือกับหน่วยงานทางภาครัฐและสถาบันการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพและต่อเนื่องค่ะโดยล่าสุดนะคะดร.ณปรพล รัศดิวัชรบุญอธิการบดีราชมงคลพระนครได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรมของเขตดุสิตค่ะโดยร่วมกับ4หน่วยงานนะคะได้แก่นายเทียนชัยวงศ์สุวรรณผู้อำนวยการเขตดุสิตค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิทักษ์จันเจริญอธิการบดีของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตรองศาสตราจารย์ดร.อรุณีเฮงยศมากรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชและรองศาสตราจารย์ดร.ชุติการศรีวิบูลย์ค่ะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแขผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษเป็นผู้ประสานและให้เกียรติเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย ซึ่งการลงนามในครั้งนี้ค่ะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้ด้านมรดกทางวัฒนธรรมของเขตดุสิตกรุงเทพมหานครแล้วก็การรักษาอัตลักษณ์และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนค่ะที่นี่นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่มีความโดดเด่นทางด้านของสถาปัตยกรรมวิถีชีวิตแล้วก็มีความเป็นพหุวัฒนธรรมการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ในด้านของมรดกวัฒนธรรมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งการบูรณาการในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นด้านของประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมศิลปะอาหารชีวิตแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยจะใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมช่วยในการอนุรักษ์ฟื้นฟูแล้วก็เผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนในทุกกลุ่มค่ะก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่เกิดขึ้นนะคะภายในเขตดุสิตของเราซึ่งจากการตระหนักถึงความสำคัญนะคะสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นร่วมกันของทุกภาคส่วนเพื่อที่จะได้ร่วมกันรักษาอัตลักษณ์ค่ะตลอดจนเป็นการพัฒนาเขตดุสิตให้ได้เป็นเมืองต้นแบบทางด้านของการเรียนรู้ทางมรดกวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะหากว่าใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะในพื้นที่เขตดุสิตของเรานั้นนะคะก็จะเป็นที่ตั้งของทั้งโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะชุมชนต่างๆก็เรียกได้ว่ามีอยู่หลากหลายพื้นที่หลากหลายชุมชนแล้วก็หลากหลายความเก่าแก่มากเลยทีเดียวการที่เราได้มาร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะก็จะทำให้ทุกคนนั้นได้ร่วมกันรักษาอัตลักษณ์นะคะแล้วก็ร่วมกันพัฒนาเขตดุสิตของเรานั้นให้ได้เป็นต้นแบบแห่งการเรียนรู้ด้านของมรดกวัฒนธรรมต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ค่ะ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ